น้ำท่วมชุมชนเศรษฐกิจอำเภอหล่มสักชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือ วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บรรยากาศยามค่ำคืนในเขตชุมชนเศรษฐกิจเทศบาลเมืองหล่มสักที่ถูกระดับน้ำในแม่น้ำป่าสักเอ่อท่วมพนังกั้นน้ำและไหลเข้าท่วมย่านเศรษฐกิจชั้นในส่งผลให้การจราจรบริเวณถนนวจีตั้งแต่หอนาฬิกาถึงโรงเรียนศรีมงคลทางเทศบาลเมืองหล่มสักต้องนำแผงเหล็กกั้นมาวางกันไม่ให้รถสัญจรเนื่องจากระดับน้ำมีความสูง ขณะที่ร้านค้าต่างๆที่อยู่ภายในตลาดสดเทศบาลเมืองหล่มสักหลายร้านต่างประสบปัญหาขายสินค้าไม่ได้เพราะประชาชนส่วนใหญ่ไม่ลุยน้ำที่กำลังท่วมขังและน้ำมีระดับสูงเข้ามาจับจ่ายซื้อของทำให้บรรยากาศการค้าขายวันนี้เป็นไปด้วยความเงียบเชียบ ส่วนอาสากู้ภัยในพื้นที่อำเภอหล่มสักต้องนำเรือท้องแบนออกสำรวจไปตามชุมชนเพื่อให้ความช่วยเหลือกับประชาชนที่ต้องการร้องขอความช่วยเหลือซึ่งจนถึงขณะนี้ประชาชนส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมหลายร้อยหลังคาเรือนประสบปัญหาเรื่องอาหารและน้ำดื่มเนื่องจากไม่สามารถเดินทางออกจากบ้านไปจับจ่ายซื้อของได้ นอกจากนี้อ่างเก็บน้ำปากห้วยขอนแก่นหลังปริมาณน้ำในอ่างมีปริมาณมากจนล้นสปรินเวย์จึงมีความจำเป็นจะต้องเร่งระบายน้ำออกจากอ่างเก็บน้ำส่งผลให้บริเวณพื้นที่ตำบลบ้านติ้วอำเภอหล่มสักโดยเฉพาะสามแยกตลาดบ้านติ้วถูกน้ำไหลเข้าท่วมจนสภาพกลายเป็นเวิ้งทะเลโดยระดับน้ำมีความสูงราว ยี่สิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร จากการสอบถามนางสาววิไลลักษณ์อายุ สามสิบเอ็ด ปีแม่ค้าตลาดสดเทศบาลเมืองหล่มสักเผยว่าสถานการณ์น้ำท่วมปีนี้น้ำเยอะกว่าปีที่ผ่านมาร้านค้าต่างได้รับความเดือดร้อนเพราะลูกค้าไม่เข้ามาในตลาดตอนนี้น้ำท่วมเยอะมาก